สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมรถ Toyota Hiace ปี 2016 นะครับ ปี 2016 แท้ๆเลยนะครับ เครื่อง 3.0 เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ รถสวยมากครับ สภาพเครื่องช่วงล่างเกียร์ดีมากๆครับ รับประกันหากชนหนักนะครับ ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้รับซื้อคืน 100% นะครับ ให้ปรับค่าเสียเวลาอีก 200,000 บาทนะครับ ระบุในสัญญาซื้อขายให้ มีผลทางกฎหมายนะครับ แจ้งความฟ้องร้องได้รถสวยมากครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดอกลึกมากครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ รอยซีลเดิมนะครับ รอยซีลแท้ ซีลประตู ซีลฝาหน้าฝาหลังแท้เดิมหมดนะครับ ชนหนักชนเบาไม่มีนะครับ เม็ดสปอตอยู่ครบนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับคันนี้ เครื่อง 3,000 พุ่งมากครับ วิ่งมา 82,000 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ เช็คศูนย์ก่อนซื้อได้ สภาพภายในใหม่และสะอาดมากครับ ติดฟิล์ม 3M มารอบคันนะครับ แล้วก็ม่านรอบคันไม่ใช่ฟิล์มโนเนมนะครับ ฟิล์มของ 3M เลยเสาเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีมาก่อน ชนหนักชนเบาไม่มีนะครับ สีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ รถใหม่มาก เสาเดิมนะครับ เดิมๆเลยครับ สติกเกอร์อยู่ครบ รอยซีลฝากระโปรงเดิมนะครับ ของแท้ต้องมีคำว่าโตโยต้านะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์แน่นมากครับ รถวิ่งน้อย ได้แอร์หลัง ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ เย็น เย็นทั้งคันครับคันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องร้อน เบาะหนังยังใหม่ครับ พื้นปูกันเลอะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ท้ายเดิมนะครับ เสาเดิมเลยไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับเม็ดสปอตอยู่ครบ หัวน็อตไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะนะครับ เสาเดิม รอยซีลเดิมนะครับฝาท้ายเดิมจากโรงงาน ซีลเดิมเลย ชนหนักชนเบาไม่มีนะครับรถสวยมาก